กินอีกแล้วกินอีกแล้วนะครับ <laughs>
อย่างเนาะบัดนี้เนาะ
บ่อ้วนนี่เป็นไปบ่อ้วนนี่เบิ่งยังไงเบิ่งพี่น้องเบิ่งนะแต่ละเบอร์ เบอร์1เบอร์2เบอร์3นะครับ <laughs>
สร้างอ้วนก็สร้าง
โอ้สุดยอดอีหลีนะครับ
มีกินดีกว่าอดเนาะ
สุดยอดอีหลีสุดยอดอีหลี
มาเผ็ดมากเลยส้ม
เออ
เผ็ดเหรอ ไอ้ส้มบอกว่าไม่เห็นเผ็ดเลยแบบ บอกที่หนึ่งที่กินไม่ได้ที่เลย เหรอ
มาเด้อครับข้างในมาเด้อมาเด้อมาเด้อพวกน่ะ ของแท้ดิเนี่ย ตำบักเขาเรียกว่าตำหยังตำบักกอบ่ตำบักหุ่งเด้
ตำกระปุ่น
ตำหุ่งตำขนมเส้น
บ่เข้มด้วยล่ะเนาะ บ่เข้มมันหนักเผ็ด
เบิ่งเพิ่นกินนะครับพวกน่ะว้ายพวกน่ะเลี้ยงหอดโป้
มาก ส้มตำ
30 ล้านว่าซั่น 30 ล้าน
ใจหมดเลย 30 ล้าน
30 ล้านเพิ่นเดเงินให้
ลูกมีเงินซื้อให้แม่
เอา นี่บ่าวตองเมืองปากเซ
ไม่ข้าวสวยอ่ะ ข้าวสวย
โอเคครับโอเค
ข้าวสวยอะไรดักเด็ก